ของเยอะมากทุกคน ก็ มาซื้อเนื้อเป็ดนะทุกคน เนื้อเป็ด เราจะเอาเป็ดแบบนี้นะครับ เนื้อเป็ด มาทุกคนขอเลือก ขอเลือกกันนะทุกคนเด้อ กันได้เรียบร้อย กับข้าวมาแล้วพี่น้องกับข้าวมาแล้วพี่น้องเอ้ยมื้อนี้ เขยหล้าวังเวียงสิจัดกับข้าวให้พี่น้องอีกคือเก่าพี่น้องนี่ นี่สิเอาะเป็ดเด้อพี่น้องเด้อ เอาะเป็ด ใส่หน่อไม้ส้ม นี่พี่น้อง หน่อไม้ส้มผักอีตู หอมๆพี่น้องเอ้ย นะครับใส่ข้าวเบื่อนำเด้อพี่น้องมื้อนี้เอาเป็ดเฮาคือว่าสิใส่ข้าวเบื่อนำเด้อ นะครับ รสจัดจ้านเลยพี่น้องไป ไปเอาเป็ดนำกันพี่น้องไป เด้อพี่น้องเฮาเกี่ยมน้ำไว้เลยพี่น้องเอ้ย น้ำพดเรียบร้อยแล้วในน้ำเฮาใส่ ก็จิงไข่เด้อพี่น้องแล้วก็ใบขี้หูดหรือว่าตะไคร้ใบมะกรูดนะครับเด้อ หลังจากที่น้ำมันพดแล้วก็สิ เอาเป็ดลงเลยพี่น้องเป็ดเป็ด เอาเป็ดลงไปต้มเลยให้น้ำพดก่อนเด้อพี่น้องเด้อ ให้น้ำพดก่อนจังใส่เป็ดเด้อมันจะบ่คาวเด้อพี่น้อง เอาเป็ดเฮาลงไป ตามด้วยหน่อไม้ส้มเด้อพี่น้องใส่ไป หน่อไม้ส้มนี่ก็ อันนี้คือสูตร ทางสาละวันเด้อพี่น้อง สูตรทางสาละวันเขาทำกันแบบนี้เด้อพี่น้องเด้อ อ่ะ ไป ก็สิใส่ข้าวเบื่อลงไปเลยพี่น้องเด้อ เออน้ำมันพดเอาใส่ข้าวเบื่อลงไปเลย นี่ไป ใส่ข้าวเบื่อลงไปพี่น้อง นี่ครับเอาะเป็ดสาละวันพี่น้องเอ้ย รส อ่า คนจังหน่อยพี่น้องให้ข้าวเบื่อมันแตก ข้าวเบื่อมันสิบ่ติดก้นเด้อ หน่อไม้ส้มอย่าลืมนะพี่น้องเด้อเฮาไปต้มน้ำถิ่มจักเทื่อนึงก็ดีหรือว่าล้างให้สะอาดสะอาดเพราะมัน เป็นไม้ดองเนาะมันสิแพ้กระเพาะพี่น้อง ล้างสะอาดสะอาดเด้อพี่น้องเด้อหน่อไม้ส้มเด้อ เนี่ยทุกคนหลังจากที่เฮาต้ม ข้าวเบื่อเฮาเปื่อยเรียบร้อย เอาะเด้อพี่น้องเด้อเอาะน้ำสิบ่หลายพี่น้องเด้อเอาะน้ำสิหลายกว่าโอะจักหน่อยพี่น้องเอาะเอาะโอะโอะมันอยู่ใกล้เคียงกันนี่แหละเฮาสิปรุงรสด้วยน้ำปลาแดกเด้อพี่น้องเด้อปรุงรสด้วยน้ำปลาแดกอย่าเผาใส่หลายเด้อพี่น้องเด้อเพราะหน่อไม้ส้มมันเนื้อมันอาจจะเค็มนะพี่น้องแป้งนัวพี่น้องไปอ่าแล้วก็สิปิดฝาไว้ก่อนพี่น้องเพื่อให้เป็ดมันนุ่มมันเปื่อยดีๆนะพี่น้องเนาะที่พี่น้องเราก็สิตามด้วยปิดท้ายด้วยผักอีตูเด้อพี่น้องเด้อแต่ผักอีตูก็คือขั้นตอนสุดท้ายคันว่าเอาะเป็ดสาละวันพี่น้องอ่าผักอีตูลงไปแล้วก็ปิดแก๊สได้เลยพี่น้องปิดเตาได้เลยปิดไฟเลยนี่ถือว่าเสร็จเรียบร้อยนี่พี่น้องอ๋อเป็ดใส่หน่อไม้ส้มสูตรโบราณสูตรแม่เพิ่นพาเฮ็ดพากินพี่น้องเอ้ยแซ่บเทไปเลยพี่น้องเทเลยว้าว
โอ้หล่นมือ
นี่พี่น้องโอ้กากใหญ่ๆยั่วยั่วพี่น้องเอ้ยแซ่บๆนี่แหละนี่แหละเขาเรียกว่าเอาะเป็ดใส่หน่อไม้ส้มพี่น้องอืมตอนใหญ่ๆเด้อพี่น้องเด้อ